หลังจากจบภาพยนตร์เรื่อง Thunderbolts นอกจากจะมีการเซอร์ไพรส์ใหญ่เกี่ยวกับสถานะของทีมในตอนท้ายเรื่อง แน่นอนว่าเรื่องราวของเครดิตในภาพยนตร์ก็จะถือว่าเป็นหนึ่งในประเด็นที่หลายๆคนให้ความสนใจเยอะมากๆ ว่ามันจะมีบรรยากาศเป็นยังไงกันแน่ต่อจักรวาลในอนาคต นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดู การคาดเดาสถานการณ์หลังเครดิต Thunderbolts ว่ามันจะมีรายละเอียดออกมายังไง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ แม้ว่าเครดิตตัวแรกจะเป็นการนำเสนอเนื้อหาที่เรดการ์เดียนออกมาเล่นมุกอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตโดยการพยายามที่จะโน้มน้าวให้ผู้หญิงคนหนึ่ง ซื้อผลิตภัณฑ์ที่มาจากทีมอเวนเจอร์ยุคใหม่ของเขาแต่เพียงเท่านั้น เพื่อสะท้อนว่าในตอนนี้ความฝันของเรดการ์เดียนที่จะได้เห็นว่าตัวเองโด่งดังจนสามารถกลายไปเป็นพรีเซนเตอร์ได้ก็จะเป็นจริงจนได้สักที แต่นี่ก็จะถือว่าเป็นการสะท้อนถึงสภาพสังคมโลกในปัจจุบันของ เอ็ม ซี ยู ได้ชัดเจนมากๆ ว่าทีม New Avengers ที่วาวตั้งขึ้นมาจะคล้ายๆกับว่าถูกยัดเยียดให้เข้ามาอยู่ในสังคมแทนที่ Avenger ยุคเก่าๆแบบเห็นได้ชัดมากๆ แถมผู้คนบางส่วนก็จะยังไม่ยอมรับมันซะด้วย ต่างจาก Avenger ยุคแรกที่นำทีมโดย Iron Man และกัปตันอเมริกา ซึ่งสมาชิกในทีมก็ล้วนเคยถูกเอาไปใช้ในสื่อการขายของผลิตภัณฑ์และโฆษณาจำนวนมากเหมือนกัน แถมผู้คนในเมืองส่วนใหญ่ก็ยังให้การตอบรับที่ดีมากๆ เพราะขนาดวองและด็อกเตอร์สเตรนจ์ก็ยังเคยมีการพูดถึงไอศครีมที่มีรสชาติซึ่งอิงมาจากตัวฮักและไอรอนแมนมาแล้ว แต่สำหรับ New Avengers แม้ว่าเวลาจะผ่านมานานตั้งแต่ภาพยนตร์จบลงไปถึง สิบสี่ เดือน แต่ก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะยังไม่ได้รับการยอมรับสักเท่าไหร่ ชนิดที่ว่าอาจจะไม่ได้สักเสี้ยวหนึ่งของ Avenger ของจริงเลยด้วยซ้ำ ข้อพิพาทกับแซมวิลสัน แม้ว่าในกัปตันอเมริกา Brave New World จะมีการเกริ่นเรื่องที่แซมวิลสัน ซึ่งเป็นกัปตันอเมริกาคนใหม่ ควรจะได้เป็นผู้นำในการรวมทีมอเวนเจอร์ขึ้นมาอีกครั้ง แต่มันก็ดูเหมือนว่าวาวจะสามารถฉวยโอกาสจากสถานการณ์นี้ในการดันทีม Thunderbolts มาเป็น New Avenger ตัดหน้าไปได้ก่อน จนส่งผลให้มีการถกเถียงเกิดขึ้น ระหว่างทีมและตัวของแซมทันที ว่าทำไมถึงมีการเอาแบรนด์ Avenger ไปใช้ ซึ่งมันก็จะลามไปถึงเรื่องการจดลิขสิทธิ์ในการใช้ชื่อนี้เลยทีเดียว โดยเราจะรับรู้ด้วยว่าตัวบักกี้ที่สนิทกับแซมที่สุดก็จะเข้าไปเจรจากับเพื่อนคนนี้เป็นการส่วนตัวมาแล้ว ก่อนที่เขาจะเผยออกมาว่าการสนทนามันจบลงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ส่งผลให้กลุ่ม New Avenger นั้นเครียดเป็นอย่างมาก เพราะกังวลว่าภาพลักษณ์ทีมของพวกเขาจะเสียลงไป จากการกลับมาอีกครั้งของ Avenger ตัวจริงทว่าเมื่อมาพิจารณาถึงสถานการณ์ที่สมเหตุสมผลแล้วนั้น เราก็จะพบว่าปัจจัยทุกอย่างก็จะชี้ชัดแล้วว่า Avenger ทีมจริงเกิดละหลวมในการรักษาทีมเอาไว้เอง จากหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่จบสงครามกับธานอสใน Avenger Endgame ไม่ว่าจะเป็น เสียสมาชิกหลักหลายคนและคนที่เหลืออยู่ก็ไม่มีภาวะผู้นำ การสูญเสียสมาชิกหลักในกลุ่มไปหลายคนทั้งการเสียชีวิตและการออกไปมีบทบาทอื่นซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นการนับแค่คนที่เข้ามาเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการเท่านั้นไม่ได้รวมไปถึงฮีโร่ที่เข้ามาร่วมในการต่อสู้แต่อย่างใดโดยหากนับในทีมหลักที่มีสมาชิกหกคนในอเวนเจอร์ภาคแรกทีมก็จะเสียแบล็กวิโดว์และไอรอนแมนจากการเสียชีวิตไปแล้วส่วนกัปตันอเมริกาและฮอคอายก็จะถอนตัวออกไปธอร์เลือกที่จะไปผจญภัยกับทีมการเดียนและเวลาต่อมาเขาก็เลือกจะใช้เวลาอยู่กับลูกสาวที่จริงๆแล้วเป็นลูกของกอส่งผลให้เหลือสมาชิกที่เป็นแกนหลักคนเดียวอย่างบรูซแบนเนอร์เท่านั้นและแม้ว่าตัวแบนเนอร์เองจะมีโอกาสติดต่อกับฮีโร่คนอื่นๆอยู่ตลอดในภารกิจต่างๆแต่เขาก็จะถือว่าเป็นตัวละครที่ไม่มีภาวะในการเป็นผู้นำและมักจะปลีกวิเวกอยู่คนเดียวมากกว่าการนำทีมต่อจากเขาจึงไม่เกิดขึ้นส่วนสมาชิกอย่างเป็นทางการคนอื่นๆที่ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานเป็นหลักตั้งแต่ Age of Ultron Infinity War และ Endgame ก็จะล้วนมีเส้นทางอื่นใหม่ๆแทบจะทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นเจมส์โรดที่เข้าไปทำงานให้กับรัฐบาลเต็มตัวกัปตันมาเวลที่มักจะเดินทางข้ามอวกาศไปมาอยู่ตลอดไม่เคยอยู่เป็นหลักแหล่งเนบูล่าและร็อกเก็ตที่กลับไปอยู่กับทีมการเดียนในอวกาศและน่าจะถูกมองเป็นสมาชิกชั่วคราวมากกว่าแอนท์แมนที่กลับไปใช้ชีวิตของตัวเองและไม่ได้มีภาวะผู้นำเป็นแกนหลักของทีมปีเตอร์ปาร์เกอร์ที่คนลืมตัวตนของเขาไปแล้วมันจึงชัดเจนแล้วว่าในตอนนี้นอกจากแซมวิลสันมันก็แทบจะไม่มีตัวละครไหนขึ้นมาช่วยเป็นกำลังเสริมให้กับทีมใหม่ของเขาได้เลย การหายไปของนิกฟิวรี แน่นอนว่าอเวนเจอร์ชุดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมันก็จะถือว่าเป็นทีมที่มาจากฝีมือการปั้นขึ้นมาของนิกฟิวรี่อย่างแน่นอนและแม้ว่าเขาจะไม่ได้คุมทีมแบบเบ็ดเสร็จเหมือนกับในภาพยนตร์อเวนเจอร์ภาคแรกแต่ฟิวรี่ก็มักจะโผล่มาช่วยชี้แนะและสนับสนุนทีมอยู่ตลอดจนท้ายสุดทีมก็จะถูกส่งต่อไปยังกัปตันอเมริกาอย่างสตีฟโรเจอร์และไอรอนแมนดูแลต่อได้แบบสบายๆแล้วแต่เมื่อไม่มีสมาชิกเหล่านี้อยู่แถมนิกฟิวรี่ก็ยังเลือกที่จะขึ้นไปทำงานกับหน่วยซ้อนในอวกาศแทนมันจึงไม่มีใครเข้ามาชี้นำหรือรวมทีมอเวนเจอร์ทีมเดิมกลับมาได้ในช่วงเวลานั้นมันจึงชัดเจนแล้วว่านิกฟิวรีคือปัจจัยที่สำคัญมากๆไม่ต่างจากวาวที่เป็นคนดูแลจัดการหาเส้นสายมาพัฒนาให้ Thunderbolts กลายไปเป็น New Avenger เลย การสูญเสีย Avenger Headquarters แม้ว่า Avenger Headquarters จะเป็นเพียงสถานที่เท่านั้นแต่มันก็จะนับว่าเป็นฐานบัญชาการของทีมที่เป็นจุดสำคัญมากๆในการมีอยู่ของสมาชิกแต่ละคนเพราะมันจะมีทั้งศูนย์วิจัยคลังแสงไปจนถึงห้องพักกับห้องประชุม Avenger Headquarters จึงเสมือนกับเป็นจุดยึดเหนี่ยวของทีมและประชาชนที่จะมองเห็นได้ว่า Avenger ยังคงอยู่บนโลกเพื่อคอยปกป้องและพิทักษ์พวกเขาจากภัยอันตรายต่างๆอยู่ตลอดแต่เมื่อธานอสได้ทำลายฐานที่มั่นนี้ชนิดที่ว่าไม่เหลือเค้าโครงเดิมอะไรเลยแค่นั้นยังไม่พอฐานก็จะยังไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่หลังจากสงครามจนกลายเป็นสถานที่ที่ถูกปล่อยปละละเลยไปมันจึงเลี่ยงไม่ได้ที่รัฐบาลและประชาชนจะมองว่าอเวนเจอร์ไม่มีอยู่อีกต่อไปแล้วส่งผลให้เกิดช่องว่างขนาดใหญ่ที่ยากจะแก้ไขได้ก่อนที่การมาของ New Avengers ที่เข้าไปใช้ฐานซึ่งเป็นตึกเก่าของ Avenger กลางนิวยอร์กจะฉวยโอกาสในส่วนนี้เอาไว้ได้ในการสร้างสัญลักษณ์ใหม่ให้กับประชาชนใช้จดจำแทน และจากเรื่องราวของการหายไปของ Avenger ชุดเดิม แถมยังถูกแทนที่ด้วย New Avenger ของวาว มันก็น่าจะชัดเจนแล้วว่าใน Avengers Doomsday นี่ก็จะเป็นภาพยนตร์ Avenger เรื่องแรกที่อาจจะไม่มีทีม Avenger Original คอยปักหลักรับมือกับปัญหาใหญ่ตั้งแต่ต้นเรื่อง และน่าจะมีการเซตทีมขึ้นมาระหว่างเรื่องไปเรื่อยๆแทน ส่วนทาง New Avengers ก็ต้องดูไปเรื่อยๆว่าพวกเขาจะพยายามคงสถานะตัวตนของทีมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆหรือไม่ หรือจะเลือกกลับไปใช้ชื่อเก่าอย่าง Thunderbolts แทน แต่ที่แน่ๆเลยก็คือพวกเขาจะต้องเข้ามารวมพลังกันอย่างเลี่ยงไม่ได้ และอาจมีสิทธิ์กลายเป็นสมาชิกในทีมเดียวกันไปในเวลาต่อมาอีกด้วย การมาของยาน Fantastic Four เป็นการบอกใบ้หรือสปอยเนื้อหาล่วงหน้า แน่นอนว่าอีกหนึ่งประเด็นในช่วงท้ายของเครดิตที่ทีม New Avengers จะได้พบกับสัญญาณนอกชั้นบรรยากาศ ซึ่งเผยถึงการมาของยานเดินทางของทีม Fantastic Four นั้น นี่ก็จะถือว่าเป็นการปูทางไปยังภาพยนตร์เรื่อง Fantastic Four First Step แบบชัดเจนมากๆ ว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามทีม Fantastic Four ก็จะต้องเดินทางมาที่โลกในจักรวาลหลักอย่าง หกหนึ่งหก อยู่ดี ด้วยการข้าม Multiverse และแม้ว่ามันจะดูเหมือนเป็นการสปอยเนื้อหาออกมาล่วงหน้าแบบอ้อมๆของทีมทีมนี้แล้ว ว่าพวกเขาอาจจะพ่ายแพ้ในภาพยนตร์ของตัวเองหรือเปล่า จนต้องหนีข้ามจักรวาลมาทว่าตัวผู้กำกับของ Thunderbolt เองก็จะได้กล่าวออกมาเพิ่มเติมว่าเครดิตตัวดังกล่าวจะเป็นการถ่ายทำขึ้นมาในกองถ่ายของ Avenger Doomsday ไม่ได้ถูก plan ให้มาถ่ายทำใน Thunderbolt รวมไปถึงเมื่อลองพิจารณาจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นดีๆ เราก็อาจจะพบกับความเป็นไปได้ที่หลากหลายมากๆ และมันก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดเสมอไปอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น โลกแตกถึงต้องย้ายมา สำหรับประเด็นที่ว่าโลกของทีม Fantastic Four อาจจะพังทลายหรือล่มสลายลงไปจากการรุกรานของกาแล็กตัส นี่ก็จะถือว่าเป็นประเด็นที่ดูน่าสนใจและเป็นไปได้มากที่สุด เนื่องจากสถานการณ์ในตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง Fantastic Four First Step ค่อนข้างจะชี้นำไปในทิศทางนี้มากๆ โดยในทุกๆปัจจัยก็จะเริ่มจากประเด็นที่รีดนั้นจะทำการศึกษาเรื่องราวของ Multiverse ไปจนถึงการพยายามขยายขอบเขตจักรวาลของตัวเองขึ้นมาก่อน โดยอาจจะทำให้โลกนั้นสามารถติดต่อกับสิ่งมีชีวิตในพื้นที่อันห่างไกลที่มนุษย์ไม่เคยติดต่อได้ หรืออาจจะลามไปถึงการติดต่อกับสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาข้าม Multiverse นั่นจึงอาจเป็นสาเหตุให้กาแล็กตัสรับรู้ถึงการมีอยู่ของโลก และเดินทางมาที่โลกของเรา เพื่อหวังจะดูดกลืนแหล่งพลังงานที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในระบบสุริยะจักรวาล โดยหากเส้นเรื่องเดินทางไปในทิศทางนี้จริงๆ บทสรุปของภาพยนตร์ก็อาจจะออกมาหวานอมขมกลืนมากๆ กับการที่เราต้องเห็นความพยายามแบบขั้นสุดของทีม Fantastic Four ที่ต้องแบกความหวังของคนทั้งโลกในการป้องกันการรุกรานเหล่านี้ให้ได้ และแม้ว่าพวกเขาจะระดมปัญญารวมไปถึงความสามารถออกมาแบบสุดตัวแล้ว แต่สิ่งที่ทำได้ก็กลับเป็นแค่การยื้อเวลาเอาไว้เท่านั้น เพราะท้ายสุดแล้วกาแล็กตัสซึ่งแข็งแกร่งกว่าทั้งในเรื่องของพลังและกองกำลังก็จะสามารถเอาชนะและดูดกลืนโลกเข้าไปได้อยู่ดี นั่นจึงทำให้ทีม Fantastic Four อาจจะต้องใช้ไม้ตายสำคัญ อย่างการพยายามหนีเอาตัวรอดไปอาศัยในจักรวาลอื่นๆก่อน จนเป็นสาเหตุให้ทีมนั้นตกมาที่จักรวาล หกหนึ่ หนึ่งหก หรือถ้าเรื่องราวจะดำเนินไปในแนวทางที่พอจะมีสถานการณ์ที่เบาลงมาบ้างก็อาจจะเป็นไปได้ว่าในช่วงท้ายภาพยนตร์ Fantastic Four First Step ซึ่งเป็นช่วงที่ทีมกำลังจะแพ้แต่โลกยังไม่แตกนั้นมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรสักอย่างที่ทำให้ทีมตกมาในจักรวาลหกหนึ่งหกโดยไม่ได้เห็นบทสรุปของโลกตัวเองเพื่อที่อย่างน้อยก็อาจจะเป็นการเปิดทางให้ทีมมีโอกาสได้กลับไปแก้ไขปัญหาในโลกของตัวเองได้ในอนาคต เป็นการออกสำรวจเพื่อตามหาคนมาช่วยเหลือ ในส่วนของความเป็นไปได้นี้นี่ก็จะถือว่าเป็นแนวคิดที่ดูเป็นเส้นทางที่ปลอดภัยและดูเหมือนว่าจะมีสถานการณ์ออกไปในทิศทางที่บวกมากๆเพราะมันอาจจะเป็นไปได้ว่าฉากยานบินที่บินมายังโลกในเครดิตของ Thunderbolts มันก็อาจจะไม่ได้เป็นฉากในช่วงท้ายเรื่องของ Fantastic Four First Step ก็เป็นได้แต่อาจจะเป็นฉากในช่วงกลางเรื่องหรือเกือบช่วงไคลแม็กซ์ก็ยังได้เหมือนกันเพราะมันอาจจะมีแผนการที่รีริชาร์ดเริ่มคิดค้นออกมาได้แล้วว่าหากพวกเขาสามารถเดินทางข้าม multiverse ได้จริงๆการเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากทีมตัวเองในจักรวาลอื่นๆก็น่าจะมีความเป็นไปได้หรืออาจจะโชคดีเจอกับฮีโร่หรือสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังซึ่งจะเข้ามาช่วยเหลือโลกของพวกเขาให้รอดจากการรุกรานของกาแล็กตัสได้ซึ่งมันก็อาจจะมีฉากที่ทีม Fantastic Four เดินทางไปยังจักรวาลที่มีทีมนี้เหมือนกันอย่างแปดสามแปดก่อนที่พวกเขาจะเดินทางไปพบว่าจักรวาลนั้นรีริชาร์ดจะถูกสังหารไปจากฝีมือของวานด้าไปแล้วจนทำให้กลายเป็นเรื่องผิดหวังของทีมแต่จากการเดินทางมาในจักรวาลหกหนึ่งหกโอกาสก็จะยังถือว่าเปิดกว้างมากๆว่าทีมนั้นจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากฮีโร่ในโลกได้ทันเวลาก่อนที่พวกเขาจะเดินทางกลับไปด้วยกันเพื่อเอาชนะหรือขับไล่กาแล็กตัสออกไปได้สำเร็จซึ่งสถานการณ์ทั้งหมดอาจจะเพิ่มระดับต่อเนื่องในตอนจบเรื่องสำหรับปูไปยังสงครามกับดอกเตอร์ดูมที่กำลังจะเกิดขึ้นและถ้าเนื้อเรื่องดำเนินออกไปในทิศทางนี้จริงๆมันก็จะถือว่าเป็นการปูเรื่องราวความสัมพันธ์ของตัวละครในจักรวาลหกหนึ่งหกและทีม Fantastic Four ได้อย่างลงตัวมากๆขับไล่กาแล็กตัสได้แต่ต้องการเดินทางมาเตือนภัย สำหรับแนวคิดในข้อนี้นี่ก็จะถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ออกมาในเชิงบวกมากๆอยู่เหมือนกันเพราะมันก็เป็นไปได้ที่ทีม Fantastic Four อาจจะมีวิธีการที่ดีพอในการขับไล่กาแล็กตัสออกไปจากโลกของตัวเองแล้วซึ่งอาจจะมาจากวิธีที่คนในทีมช่วยกันคิดออกมาและอาจจะไม่ใช่การเข้าไปต่อสู้แบบซึ่งๆหน้าที่ดูเป็นไปได้ยากแบบสุดๆเนื่องจากในภาพยนตร์ Fantastic Four Rise of the Silver Surfer ปี สองพันเจ็ด ที่เป็นเรื่องราวของอีกจักรวาลมันก็จะมีการนำเสนอออกมาแล้วว่าท้ายสุดแล้วทีมก็จะได้รับความช่วยเหลือจาก Silver Surfer จนทำให้กาแล็กตัสถูกกำจัดออกไปจากการเป็นภัยรุกรานได้สำเร็จซึ่งหลังจากขับไล่สิ่งมีชีวิตผู้กลืนกินดวงดาวตัวนี้ออกไปได้แล้วนั้นรีริชาร์ดก็อาจจะมองเห็นความเป็นไปได้ที่กาแล็กตัสอาจจะสามารถเดินทางข้าม multiverse ไปรุกรานโลกของเราได้เขาจึงเลือกที่จะพาทีมเดินทางมาเตือนภัยจักรวาลหกหนึ่งหกให้เร็วที่สุดเพื่อที่โลกจะได้ไม่ต้องเจอกับปัญหาที่ยากลำบากในแบบที่ทีม Fantastic Four ต้องเจอมาก่อนหรือมันก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันว่าภัยร้ายแฝงภัยใหม่อย่างดอกเตอร์ดูมที่อาจจะปรากฏตัวออกมาสั้นๆใน Fantastic Four First Step ก็อาจจะส่งสัญญาณเตรียมที่จะบุกออกมาแล้วการเดินทางมาหาฮีโร่ในจักรวาลหลักเพื่อรวมพลังกันก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการตั้งรับด้วยทีมตัวเองทีมเดียวอีกด้วย เทคโนโลยีการข้ามเวลาของโทนี่ สตาร์คอาจจะสามารถช่วยได้ สำหรับแนวคิดนี้นี่ก็จะเป็นแนวทางที่ต่อยอดมาจากประเด็นในเรื่องของการเดินทางมาขอความช่วยเหลือจากโลกในจักรวาล หกหนึ่งหก เพราะถ้าโลกหลักของทีม Fantastic Four ล่มสลายจากการรุกรานของกาแล็กตัสไปแล้วแต่ทีมก็ยังวางแผนที่จะหาทางกู้สถานการณ์ทุกอย่างกลับมาบางทีการข้ามมาในจักรวาล หกหนึ่งหก แล้วได้พบกับเทคโนโลยีการเดินทางข้ามเวลาของโทนี่ สตาร์คที่ถูกทิ้งเอาไว้หลังจากที่เขาเสียชีวิตก็น่าจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆเพราะมันอาจจะทำให้ทีม Fantastic Four ทีมนี้สามารถเดินทางย้อนกลับไปในช่วงเวลาก่อนที่กาแล็กตัสจะบุกได้และอาจหาทางในการรับมือได้ทันท่วงทีซึ่งนี่ก็จะถือว่าเป็นเส้นทางที่ทำให้ทีม Fantastic Four ยังคงสามารถรักษาโลกของตัวเองเอาไว้ได้เหมือนเดิมเพราะมันก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันว่าพวกเขาจะยังคงเดินทางไปกลับระหว่างโลกของตัวเองและจักรวาลหลักแทนที่จะย้ายมาแบบถาวรและมันก็อาจจะเป็นไอเดียที่ถูกเอาไปใช้ต่อกับเหล่า X-Men ซึ่งบางทีพวกเขาอาจจะแค่เดินทางมาสมทบกับจักรวาลหลักและค่อยกลับไปโลกของตัวเองเพราะมันก็อาจจะสมเหตุสมผลมากกว่าการเข้ามาตั้งรกรากในจักรวาลหลักที่ทั้ง Fantastic Four และ X-Men ยังไม่เคยได้รับการยอมรับจากประชาชนมาก่อนจนอาจจะเกิดปัญหาในการใช้ชีวิตอีกด้วย และจากข้อสังเกตที่ว่ามานี้มันจึงชัดเจนแล้วว่าการนำเสนอฉากเครดิตของ Thunderbolts ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันจะไม่ได้ถือว่าเป็นการสปอยภาพยนตร์ Fantastic Four First Step ออกมาตามที่หลายๆคนคิดก็เป็นได้เนื่องจากในยุคหลังๆนี้ทาง Marvel ก็มักจะสร้างความประหลาดใจให้กับผู้ชมตลอดชนิดที่ว่า Thunderbolts เองก็ยังทำมาแล้วด้วย โอเคก็จบลงไปแล้วครับกับการคาดเดาสถานการณ์หลังเครดิต Thunderbolts ที่ยังไงแฟนๆ Marvel ก็ต้องรอติดตามกันเอาไว้ให้ดีเลยท้ายที่สุดนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่าอาจจะมีจุดสังเกตรวมไปถึง Easter egg อะไรที่น่าสนใจจาก Thunderbolts นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไปก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลยก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราโดยถ้าหากข้อมูลที่เราเรียบเรียงมามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ